ช่วงล่าท้าผี
ครับก็เราครับจะมาพิสูจน์ว่าผีมันมีไหมครับ เห็นเราก็ได้ข่าวว่ามีคนตายอะไรอย่างนี้ครับอาคารสี่ครับ มีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เจอผีก็เยอะนะครับ
เปลี่ยนครับ มาครับ
ล่าท้าผี โอ้ยเหี้ย ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เรามาอยู่กันที่โรงเรียน ชื่อดังในจังหวัดหนึ่ง
สวัสดีครับ เฮ้ยผมปลัดอำเภอ ผมก็ปลัดอำเภอจังหวัดระยองนะครับ นี้เขาเชิญผมมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาเชิญผมมาทำไม
ว่าแบบว่าความจำเต็ม
ตามเขาไปครับไปครับ เย่
มาครับ
เย่ครับ
เราจะไปแล้วครับเย่
เย่เย่
ตอนนี้นะครับคนได้กลิ่นธูปกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าต้นเหตุมันมาจากไหน
เมื่อกี้มีกลิ่นตรงนู้น เราไปพิสูจน์ที่อาคาร5กันนะครับ เฮ้ยพี่โอ๊ต3ชั้น4
ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เราจะไปกันที่ อาคารแห่งหนึ่ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามดูกันครับ
เราจะลองขึ้นไปบนอาคาร
รอเพื่อนก่อนไหมครับ
ตอนนี้ เรามีเพียงแค่3คนครับเพื่อนตามอยู่ข้างหลัง3คน ได้คนเดียว เก้าอี้ตัวนี้
วันนี้มาได้ไงครับ ตอนนั้นผมไม่ได้เดินชมเสียงอะไรครับ
เสียงคนงานแม่งทำพุอยู่
เฮ้ยเสียงอะไร
คนงานแม่งทำน้ำพุอยู่จริง
จริง
เออ
โอ้โหมันดังขนาดนี้เลย
แม่งทำลายน้ำพุนะเว้ย
มีคนเฝ้าเลยแล้วขึ้นทางเดียว
มีคนอู้
มีคนอู้
นี่อะไรครับ น้ำนิ่งไหลลึกครับ
น้ำนิ่งไหลลึก ภาษาอังกฤษครับ
ขึ้นไปข้างบน
The water
runs deep
เอาไปฉายคนเดียวนี่ไปด้วยกันดิอยู่แล้วไงไปอยู่แล้ว
เนื่องจาก
ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เราได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อเสียงดี หน้าหม้อเป็นที่หนึ่ง นั่นก็คือมาลิอิง วิทย์คอมรุ่น7นั่นเองครับ และอีกท่านคือหนุ่มหล่อมาดกวนตีน นั่นก็คือ กาลิเลเปม วิทย์คอมรุ่น7นั่นเองครับ
เฮ้ยคนละชุดเดี๋ยวกูขึ้นไปกัน เปรม
ตอนนี้เราอยู่ใต้ถุนอาคาร 5
มึงเข้าไว้เราขึ้นไปก่อนสี่คน ขึ้นไป
เราจะขึ้นไปชั้น 4 นะครับ
เฮ้ยล็อกประตูให้หน่อย
ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดทุกคนอย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งเราจะส่งทีมงานขึ้นไปทันที
ขอให้หยุด อย่าวิ่งครับ ย้ำครับ
ตอนนี้เราอยู่ stage 1กำลังจะขึ้นไป stage 2เนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดแม่งยังเปิดอยู่นะครับโอ้เสาไฟขึ้นสูงๆเลยครับ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนด้วยเหรอ
ต่อไป ชั้น 4ครับ
สาวเว้ยทำเสียงให้แม่งใส่กล้อง
เสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับ
อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิ
เดินนิ่งๆ
แม่งมีกล้องอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะมีคนมาเปิดดูย้อนหลังหรือเปล่า
นี่หรอก
คาดเดาว่าจะไม่มี
เรากำลังจะ
ไอ้เหี้ยเอกมันอยู่แล้ว
เจออะไรยังครับ
อันนี้น่ากลัว
ตำรวจผีตากล้องแม่งเก่งสุดละ
แม่งต้องนิ่ง ดูกันครับตอนนี้ครับ เคลียร์
เนื่องจากเราบันทึกมา7 นาทีแล้วครับ เมมเริ่มร้อนแล้วครับ หากบันทึกการนานกว่านี้เมมอาจจะเสียได้
ระวังครับ ระวัง
ระวัง
ตกบันได
ตกบันได
Be careful เรากำลังจะมุดออกครับมุดครับ
มันเหมือนจะสูง ซึ่งมันก็สูง จะเห็นได้ว่า
เขา อะไรเนี่ย
เราพบวัตถุต้องสงสัยหนึ่งชิ้น
นี่อะไรครับล่ม
ลงซึ่ง
ไม่รู้เกิดจากเหตุการณ์ใด
พังแล้ว
เราจะไปเรื่อยๆครับ เราจะมาให้ทีมที่2ครับ
เราจะทำการปิดบันทึกครั้งที่1คัด
ถือไฟดีๆนะ เดี๋ยวผมส่งคนขึ้นไปรับคุณมา
เย้ เย้
ทุกอย่างโอเคนะครับ
ทุกอย่างโอเคครับ
ขาอ่อนนิดหน่อยแต่ว่าโอเค
ภารกิจเสร็จครับ
เย้
เสร็จแล้ว จบภารกิจครับ ก็ภารกิจก็ได้จบลงแล้วครับ ก็ถ้ามีใครเจออะไรก็ดูกันในกล้องครับ ส่วนภารกิจวันนี้ครับก็สำเร็จและลุล่วงได้ดีครับ ขอบคุณครับ
เย้